ครับ สวัสดีครับ คณะกรรมการและสมาชิก ของธนาคารต้นไม้สาขาอำเภอบ้านแหลม ถ้าที่เราได้เรียกมาประชุมในวันนี้คือก็มีเร่งด่วนมีงานเร่งด่วนคือว่ามีสมาชิกที่เขาจะต้องการเอา ต้นไม้เนี่ย ไปค้ำประกันเงินกู้นี่ขั้นตอนอันนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาคุยกันกับปรึกษาหารือกันในที่คณะกรรมการและที่ประชุมของเราว่า ขั้นตอนที่ทำเนี่ย ในหลักเกณฑ์ของที่จะได้เนี่ยคือหนึ่ง เราจะต้องไปตรวจวัดต้นไม้ เพื่อเพิ่มมูลค่าต้นไม้ของเราและผู้ที่จะต้องไปตรวจวัดต้นไม้เนี่ยก็ต้องผ่านการอบรมเกี่ยวกับเรื่องด้านการ วัดต้นไม้เพิ่มมูลค่าของที่เป็นเงินค้ำประกันได้ งั้นที่ในที่ประชุมนี่ก็ขอถามพวกเราว่าเรือของถามเลขาว่าเราจะ เอาตัวบุคคลคือเราจะส่งตัวบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของเราหรือคนไหนที่จะเหมาะสมที่เขาจะไปตรวจวัดต้นไม้เพื่อที่จะได้เป็นเพิ่มมูลค่าแล้วก็เป็นเงินที่เป็นมูลค่าที่ค้ำประกันเงินกู้ของเราได้ แล้วก็คุณสำลีคิดว่าจะต้องเอาใครเป็นตัวแทนเพราะอันนี้เป็นงานเร่งด่วนที่เราจะต้องสรุปไว้แล้วก็จะต้องดำเนินการ
ตอนนี้สมาชิกธนาคารต้นไม้ของเรานะคะก็มีความประสงค์ที่จะกู้เงินกับธนาคารธกสนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีต้นไม้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้สมาชิกก็มี3คนนะคะที่ว่าจะขอกู้เงินก็มีไพบูลย์แดงประดับค่ะแล้วก็สมนึกนินใบแล้วก็สำลีสนับนั่นแล้วก็นาวาสีภูสิทธิ์ค่ะแต่ก่อนที่เราจะกู้เงินเราก็ต้อง ไปทำการประเมินต้นไม้ก่อนไปวัดมูลค่าต้นไม้ก่อน แล้วคนที่ไปวัดต้นไม้ จะต้องมีการอบรมแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรเป็นที่รองรับนะคะ ก็มีกันไปทั้งหมดกัน3คนค่ะ ก็มีลุงไพบูลย์นะคะมีสวนันท์มีสำลีค่ะแล้วของคุณสมนึกนินใบนะคะมีประมาณกี่ไร่คะ
เนื้อที่ของผมมีประมาณ12ไร่
ค่ะ
ต้นไม้ก็อยู่ที่ในเกณฑ์ประมาณ100ต้น
อ๋อ ค่ะนั้นเดี๋ยวเรา
ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ปลูกมา5ปี
อ๋อ
5ปีกว่า
นั้นเดี๋ยวเราก็นัดกันเนอะไปวัดต้นไม้กันแล้วก็ ไปช่วยกันวัดต้นไม้ โดยมี2คนนะที่ผ่านการอบรมแล้วก็มีสมาชิกที่จะไปช่วยกันอีกสักประมาณ3คนนะคะ
ในที่ประชุมลงมติเห็นพ้องต้องกัน ในเรื่องด้านการที่จะมอบหมายตัวแทนของธนาคารต้นไม้อำเภอบ้านแหลมเนี่ย มอบหมายให้ คุณสำลีกสุวนันท์ซึ่งที่เป็นตัวแทนไปตรวจสอบมูลค่า ต้นไม้เพื่อที่จะเป็นเงินค้ำประกันเงินกู้เห็นพ้องต้องกันแล้วก็ขอลงมติด้วยการยกมือครับ ขอเชิญครับ ที่ได้เรียกมาประชุมในวันนี้ก็เพื่อจะชี้แจงเกี่ยวข้องกับเรื่องด้านการผลของการเราส่งเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนของเราได้ไปวัด ต้นไม้เพิ่มมูลค่าในเรื่องการเงินกู้ของเรามาครั้งก่อนให้ในที่ประชุมของเราได้ทราบและก็พร้อมกับที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ซึ่งที่ว่ามาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องด้านการขั้นตอนหรือวิธีการที่เราจะได้ เงินกู้ของเรามันเป็นมีข้อมูลยังไงแล้วก็มีข้อละเอียดยังไงก็ขอเชิญท่าน ได้ชี้แจงให้พวกในคณะกรรมการได้ทราบด้วยครับ
ก็เอกสารทั้งหมดนะคะของธนาคารต้นไม้บ้านแหลมที่ส่งให้หนูมาเนาะก็1นะเป็นรายละเอียดการตรวจวัดประเมินมูลค่าต้นไม้นะคะทต6/3เนาะแล้วก็รายงานการประชุม2ชุดก็คือรายงานการประชุมสมาชิกชุดแรกที่ทำการเลือกตั้งนะคะมีมติประชุมเลือกตั้งใครเป็นกรรมการเนาะในการวัดต้นไม้แล้วก็รายงานการประชุมคณะกรรมการในวันนี้เรื่องรับรองราคาต้นไม้ของทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็ ที่ทำมาให้หนูก็จะมีแบบตรวจประเมินอีกประมาณ2อันก็คือ ตัวสรุปราคาต้นไม้นะคะเนี่ยอยู่ที่หนูหมดแล้วหนูก็จะทำเรื่องส่งไปให้ธกส.สาขาบ้านแหลมเนาะให้หัวหน้าหน่วยอำเภอเขาพอหัวหน้าหน่วยอำเภอเขาได้ตรงเนี้ยได้เอกสารจากหนูครบหมดแล้วทุกอย่างเลยนะคะเขาก็จะส่งน้องพนักงานพัฒนาธุรกิจหรือว่าสินเชื่อที่เรารู้จักกันอะมา2ท่านมาสุ่มตรวจต้นไม้ค่ะสุ่มไม่เยอะประมาณ 5% ของแต่ละแปลงที่เสนอไปอะค่ะของพี่สมนึกก็ 5% เมื่อกี้กี่ต้นคะ50 ต้น 5% กี่ต้น
10 ต้น
5% 2.5 ต้นก็3ต้น
สามต้น
ก็ประมาณนั้นของพี่สำลีสมมติ200ต้น500ต้นก็ประมาณ10ต้นเนี่ยค่ะก็คือ 5% เขาก็จะมาสุ่มตรวจว่าที่พี่วัดไปเนี่ย ถูกต้องไหมราคาตามนี้ไหมถ้า 5% สุ่มตรวจแล้วไม่มีปัญหาต่อไปเขาก็จะส่งให้หัวหน้าการเงินก็คือเป็นกระบวนการของธนาคารเขาค่ะที่จะจดหลักประกันทางธุรกิจทางต้นไม้ให้เราแล้วก็เป็นส่วนเพิ่มเข้าไปที่สามารถกู้ได้จากโฉนดที่เราจำนองไว้แล้วเนาะก็คือโฉนดเนี่ยสมมติเราจำนองไว้แล้วกู้ไปแล้วไอ้ต้นไม้เนี่ยค่ะเป็นส่วนที่กู้เพิ่มได้ก็คือเราจดจำนองเท่าไหร่กู้เพิ่มได้อีก 50% ก็ประมาณนั้นค่ะก็เดี๋ยวทางธนาคารธกส.บ้านแหลมอะค่ะเขาเสร็จเรื่องอะไรแล้วเขาก็จะเนาะเรียกพี่เข้าไปหาอีกทีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
ประมาณนี้จ้ะ
ประเดิมสามเจ้าก่อนนะ
ค่ะ3ท่านก่อนนะคะพี่
สามเจ้าจะนำร่องก่อนนะครับ
เราต้องเสียค่าประเมินอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีค่าตรวจต้นไม้นะคะอันนี้เราจะให้คณะกรรมการเนาะก็คือ
ก็ตามขั้นตอน
ต้นละ5 บาทต้นละ5
คนหนึ่งเนี่ย
บาท
ต้นละ5 บาท
แล้วก็แบ่งกัน
ใช่ค่ะก็คือ1บาทแรกเนี่ยเข้ากองทุนธนาคารต้นไม้ของบ้านแหลมเนี่ยแหละค่ะ1บาทต้นหนึ่งได้5บาทถูกไหมคะ1บาทเข้าธนาคารต้นไม้บ้านแหลมอีก4บาทที่เหลือทำยังไงคนตรวจ2คนถูกไหมคะ แบ่งกันคนละ2 บาท
แล้วดอกเบี้ยคิดยังไงคิดอัตราร้อย
ดอกเบี้ยคิดตาม อัตราดอกเบี้ยของธนาคารค่ะปกติค่ะ
ปกติ
ใช่ก็จะประมาณ
แต่เอา
มัน
นี้
ต้นไม้เนี่ย
ลงจากนั้นอีกหน่อย
เอามาต้นไม้เนี่ย
แต่แปลงหนึ่งนะคะขั้นต่ำเนี่ยนะคะ
ค้ำประกันได้
ไม่น้อยกว่า500 บาทก็คือแปลงหนึ่งสมมติเราอาจจะตรวจมาได้แค่20 ต้น20 ต้นต้นละ5 บาทมันก็แค่100 เดียวถูกไหมแต่ขั้นต่ำในธนาคารเรียกเก็บ500 บาทนะคะ ต่อการตรวจ1 ครั้งก็จะประมาณนั้นค่ะ
ใน ประชุมของเราแล้วก็ได้ดำเนินการในเกี่ยวเรื่องด้านการ ค้ำประกันเนี่ยในราคาที่เราทางน้องเข้ามาประเมินให้กับเราเกี่ยวกับในเรื่องการต้นไม้ที่เราได้ไปวัดกันแล้วเนี่ยใน3รายจากสำลีจากสมนึกแล้วก็ทางจากไพบูลย์เนี่ยในราคานี้นะเราเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็สมควรไหมถ้าหากว่าเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็สมควรก็ขอให้เราลงมติด้วยความยกมือ
ครับ
ครับ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
โอเคนะคะถ้า
ครับโอเค
มีใครสงสัยอะไรไหมคะวันนี้
มีใครสงสัยที่ตอบถามอะไรไหมหรือว่าจะสมาชิกไหนว่ามา
ก็ เดี๋ยววันนี้หนูจะส่งเอกสารให้ธกส.สาขาบ้านแหลมเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำตามขั้นตอนที่ป้อมชี้แจงไปแล้วเมื่อกี้นะคะแล้วเขาก็จะติดต่อพวกพี่กลับมาเนาะงั้นวันนี้ถ้าไม่มีใครสงสัยหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ผมในนามของเป็นประธานก็ขอปิดประชุม